นี่เลยนะครับ พี่น้องทุกท่านเคยเจอเคยเห็นกันทุกคนไหมนะสำหรับต้นไม้ชนิดนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าต้นงิ้วป่านะหรืองิ้วหนามนั่นเองนะครับพี่น้องบางท่านอาจจะยังไม่รู้เลยนะครับ แต่นะครับมีชื่อท้องถิ่นเรียกไม่เหมือนกันนะบางพื้นที่นะจะเรียกงิ้วบ้านนะครับงิ้วแดงนะงิ้วปงงิ้วปกแดงอะไรประมาณนี้งิ้วป่างิ้วปงแดงและงิ้วหนามนะครับส่วนมากผมจะเรียก งิ้วนรกนะครับ <laughs> เพราะใครนะครับ ที่อยากปีนต้นงิ้วนะครับ ก็ มาดูได้นะครับต้นงิ้วชนิดนี้นะจะมีหนามนะดูเลยลักษณะหนามของเขานะครับจะมีหนามอยู่รอบต้นเลยนะมาดูนะ ว่างิ้วป่าอยู่ในสกุลอะไรนะครับพืชงิ้วป่านี้จะอยู่ในสกุลบอมเบกนะในประเทศมีรายงานว่ามีอยู่ด้วยกัน3ชนิดนะครับชนิดที่1นะ เป็นงิ้วที่มีดอกสีขาวนะครับ งิ้วป่านะแต่มีดอกสีขาวชนิดที่2งิ้วป่านี่แหละครับจะเป็นแบบนี้เลยจะมีดอกสีแดงอย่างนี้นะครับ ชนิดที่3จะเป็นงิ้วป่านะครับอันนี้ก็มีดอก สีอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่เป็นชนิดของสกุลบอมเบกนะครับนี่เลยเนาะ ชนิดงิ้วป่าแต่ละชนิดนะจะมีไม่เหมือนกันเลยนะครับหรืออีกชนิดหนึ่งนะครับจะเรียกเป็นง้าวก็ว่าได้นะครับ ชื่อนะบางพื้นที่จะเรียกง้าวนะครับต้นง้าวต้นงิ้วอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ต้นงิ้วนะจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกว้างถึงขนาดใหญ่เลยนะครับ จะเป็นลักษณะต้นไม้พุ่มรูปไข่นะมีความสูงประมาณลำต้นประมาณ 15-20 เมตรได้เลยนะครับ ต้นงิ้วไม่ใช่ต้นไม้ที่เล็กๆนะเวลามันเติบโตมาก็สูงประมาณ 15-20 เมตรได้เลยนะพี่น้อง ส่วนนะสรรพคุณทางยาของต้นงิ้วนะมันมีเลยนะครับพี่น้องมาดูกันว่าต้นงิ้วมีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะรากใช้บำรุงกำลังนะครับสำหรับรากนะใครที่กำลังไม่ดีนะครับนะสามารถนำรากมาต้มน้ำดื่มได้นะยางใช้เป็นยาบำรุงโลหิตนะครับช่วยแก้โรคมะเร็งได้นะครับ ส่วนที่นะครับใช้แก้โรคมะเร็งได้คือเป็นส่วนเมล็ดของเขานะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปทำส่วนผสมเข้ายายังไงนะอันนี้พี่น้องต้องไปศึกษาข้อมูลดูให้มากก่อนนะครับก่อนจะมาทำ เป็นยารับประทานเองนะครับเปลือกต้นช่วยบำรุงระบบไหลเวียนของโลหิตนะสำหรับใครที่โลหิตหรือเลือดไหลเวียนไม่ดีนะครับสามารถนำเปลือกต้นของเขามาต้มน้ำดื่มได้นะครับช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูงได้อีกนะครับด้วยการใช้เปลือกของต้นงิ้ว แดง 1 กิโลกรัมนำมาล้างให้สะอาดและหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับแล้วนำไปใส่ในหม้อต้มยาสมุนไพรนะเติมน้ำสะอาดลงไป ประมาณถึง5ลิตรเลยนะครับ5ลิตรนะย้ำเลยนะครับ5ลิตรและต้มจนเดือดนะแล้วให้รินเอาแต่น้ำมาดื่มวันละ1แก้วประมาณ250มิลลิลิตรนะครับไม่เกินนี้นะวันละ2ครั้งทุก เช้าและเย็นนะครับย้ำเลยว่าทุกเช้าและทุกเย็นนะครับน้ำงิ้วที่ได้จาก ต้น หรือเปลือกต้นจะมีสีแดงเหมือนกระเจี๊ยบเลยนะครับเวลาเราต้มออกมานะครับน้ำของเขาจะมีสีแดงเหมือนกระเจี๊ยบเลยอันนี้ในกรณีเปลือกลำต้นของเขานะครับดอกแห้งใช้ทำเป็นยาแก้พิษไข้ได้นะครับใครที่นะไข้ไม่ลดนะครับไข้ตัวสั่นไข้อะไรประมาณนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไข้ ต้องไข้ขนาดไหนนะแต่ในทางตำรายานะครับจะช่วยแก้ไข้ได้นะครับพิษไข้นะใครที่ไข้ไม่ลดอันนี้สามารถ นำ ดอกมาต้มน้ำดื่มได้นะครับน้ำมีสรรพคุณแก้ไข้ได้เช่นกันนะครับลดความร้อนในร่างกายดับพิษร้อนนะครับน้ำของเขานะช่วยแก้อาการพิษไข้กาฬได้เช่นกันนะครับน้ำนะใครที่นะมีไข้ไม่ลดก็สามารถไม่นำดอกของเขาก็นำน้ำของเขามาต้มน้ำดื่มได้นะครับอันนี้จะช่วยแก้ระงับโรค ร้อนในกระหายน้ำหรือโรคแก้ไข้ร้อนในได้เช่นกันนะครับช่วยระงับประสาทได้เช่นกันนะ ช่วยแก้อาการ กระหายน้ำได้ดีนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะให้นำนะครับน้ำของเขามาต้มน้ำดื่มนะครับสำหรับใครที่ร้อนในกระหายน้ำนะอันนี้จะช่วยได้นะครับช่วยรักษาต่อมทอนซิลอักเสบได้เช่นกันนะครับต่อมในคออักเสบนะอันนี้ในกรณีใบของเขานะครับครับหลังจากนี้นะ ใครที่นะครับอยากนำมาทำเป็นยาจริงๆผมแนะนำเลยนะให้พี่น้องไปปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนโบราณดูซะก่อนนะหรือไปศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับก่อนจะมาทำเป็นยากินจริงๆนะครับสำหรับ EP นี้ผมก็มาแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักพืชแต่ละสายพันธุ์นะครับว่าในประเทศไทยของเรามีพืชชนิดใดบ้างนะครับและต้นนี้มันมีชื่อเรียกว่าต้นอะไรกันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ผมก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับขอบคุณครับ